สวัสดีค่ะพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้ผ่านมาเบิ่งคลิปนี้ก็ต้องคิดว่าเป็นยามกลางเว็นแม่นบ่ค่ะ ผิดคาดค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 3กลางคืนค่ะ กลางคืนประเทศ NORWAY สิเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง สิแจ้งจ่างป่างเมิดมื้อเมิดคืน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนของประเทศ NORWAY เขาจะเรียกว่าดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืน แต่จริงๆแล้วไม่มีพระอาทิตย์นะคะพี่น้อง แต่ว่ามันสิแจ้งจ่างป่างแบบนี้เมิดมื้อเมิดคืน ถ้าอยากจะเห็นพระอาทิตย์ในตอนเที่ยงคืน แต่อาจจะไม่เห็นทุกครั้งและทุกวันนะคะ ก็จะต้องขึ้นไปทางเหนือสุดของประเทศ NORWAY ที่โน่นจะสว่างยิ่งกว่าตรงที่มาดามอยู่นะคะ เพราะว่ามันติดกับเส้นศูนย์สูตรอะไรของเขาก็ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวมาดามจะมาพูดให้ฟังวันหลังนะคะ ว่ามันเป็นเพราะอะไรมันถึงแจ้งอยู่มืดมือมืดคืนในช่วงหน้าร้อนของประเทศ NORWAY ขณะที่ยืนพูดแบบๆอยู่เนาะค่ะพี่น้องนี่ 7 องศาได้ค่ะ หนาวค่ะ มีหมอกด้วยนะคะ แต่อยากจะให้เห็นว่ามันสว่างยังไงค่ะ มันแจ้งจังไดในเวลากลางคืนของประเทศ NORWAY และก็ตอนนี้ตี 3ค่ะ
ชาวบ้านเขาหลับเขานอนแล้วพี่น้องก็จอดรถถ่ายให้เบิ่งเงียบเชียบมีแต่เสียงนกค่ะ ข้างล่างนั้นก็จะเป็นบ้านคนนะคะ ลืมไปว่ามันเป็นบ้านคนเว้าเสียงดังเขาสิว่า <laughs> หมอกลงนิดนึงค่ะ เพราะว่าอากาศ 7 องศาเองค่ะ อยากถ่ายให้เบิ่งอยากเห็นความแจ้งสว่างของประเทศ NORWAY ค่ะ รถลาบ่มีดอกพี่น้องเขานอนหมด นี่แหละค่ะ มันสิแตกต่างกันจั่งซี้ล่ะที่เขาว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืนก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายมาให้เบิ่งก็เท่านี้เด้อพี่น้อง อยากนอนมื่นตาก็บ่ขึ้น <laughs> กลับไปนี่ก็สินอนก่อนค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ